สวัสดีครับ
We all deserve the truth.
สวัสดีครับคุณดู เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวชุดใหม่นะครับ ผมแรกชุดนะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับคุณดู ชื่อชุด Red Pepper อะไรเนี่ย ชื่อผมขอผมขี้เกียจอ่านอ่ะคนดู นะครับคนดู นี่นะครับคนดู จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับผม ครับผม มันจะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ สวยนะ ผมว่าสวยนะครับ แต่ผมอ่านภาษาแต่ผมอ่านเสื้อนี้ไม่ออกอะมันเป็นภาษาอังกฤษ
ให้ฉันได้พบเธออีกครั้ง
ใส่ skill อะไรมาบ้างเนาะ
โลกที่ไม่มีเธอ รู้ที่ฉันไม่
ไม่อะต้องเอา
เออไอเพลงเนี้ยมันชื่อเพลงอะไรวะลืมละ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวผู้หญิงภาวนา
ผมแนะนำให้ใช้โดรนเนี่ยอันนี้ดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลน้อง ฮัลโหล
แล้วผมใช้เปลี่ยนตัวละครแป๊บไปเอาตัวละคร
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลน้องชาย
ผมขอมารีวิวพร้อมกับไอ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
น้อง
วอลนี้ เอ้ยผมขอมารีวิวพร้อมกับตัวละครนี้นะครับผม
ทำงานทำ ก่อนนะ
มันนานแล้วแหละคนดูเอาง่ายๆ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ได้ไหนน้อง
ชื่อตัวละครว่า จาตีโน่นะครับผม เดี๋ยวมัน skill คือ skill สก สอะไรวะเนี่ย สลับล่างนะครับผม จะเป็นแบบสลับล่างนะครับผม
อืมไปแล้วคนนึงหาใครมาเล่นนะ
เดี๋ยวนั้นเรารอแป๊บนึงนะครับผม เขาน่าจะเอาชุดเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเรามารีวิวเวิร์ดทั่วไปกันนะครับ ดู
มีคำมินตีวอเตอร์
เดี๋ยวคำดูไป
Wanting to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
นี่คนดูเห็นไหมครับ ผมว่าผมอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับผม ไอสถานที่แรกที่ผมจะไอไอสถานที่ที่ผมจะมารีวิวให้ผู้คนดูนะครับผม ผมจะต้องไปที่เป้าหมายตรงไอ้นี่เลยนะ นี่นะครับผม เป้าหมายของผมคือป่องนะครับผม ป่อมหรือว่าเป็นโตเกียวนะครับผม โรงงานทุกคนจะเคยเห็นพวกการ์ตูนนี้ใช่ไหม จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า ไอ้ตรงกลางที่มันมีรูช่องว่างอ่ะ หมายถึงแบบมันจะมีควันดำอะไรเงี้ย เหมือนการ์ตูนโดเรมอนอย่างเงี้ยครับ เคยดูไหมที่มันเป็นแบบว่าช็อตสลับร่างหรือนู่นนี่นั่นอ่ะ มันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบว่ามีควันดำเข้าไปอยู่ใกล้มันอ่ะ นะครับ ผมขอแคมป์นะครับเกมนี้ ผมมารีวิวชุดเลยนะนี่ และนี่ก็คือชุดใหม่ชุดผู้หญิง นะครับผมสวยนะ ไหนนะครับ ที่ผมไม่เนี่ยผมจะผมจะได้วิวบรรยากาศไงคนดูเข้าใจป่ะ ชุดใหม่คาเลคชั่นนะครับ มา อืมมันดีดว่ะคนดู มาดู ยอดเลือดจะลดไหมไม่ลดนะครับคนดู
เดี๋ยวพี่ มีคนเนียนพี่
เลือด เลือดมันสไนเจอ sniper ด้วย
พี่มีคนเนียนอีกพี่
ผมไม่ต่างกันกับโปรเลยตอนนี้
ต่างคนต่าง
ผมก็นึกว่าตอนนี้ผมโปรนะ
อยู่ดีมีคนมาเนียนเฉยเลยพี่ ว้าย ทำไมเหมือนเจอบอทเลยอ่ะ
ช็อตอันนี้ผมขอเล่นช็อตไฮไลท์เลยนะครับคนดู
อืม
อันนี้ก็ รีวิวนะครับคนดู แต่ว่าอันนี้คือผมขอเป็นฉากจบแล้วกันนะครับ ตามสัญญาเลย ตามสัญญาเลยว่าผมจะเล่นแต่หัวให้ดูนะครับนี่แหละคือช็อตช็อตไฮไลท์ผมนะครับ ตอนท้ายคลิปพอดี
อืม
ผมขอเอาที่ผมเล่นเนี่ยรีวิวชุดเนี่ย นะครับ ขอเป็นฉากไฮไลท์แล้วกันนะ นะครับผม แล้วทุกคนคิดยังไงกับเสื้อตัวนี้ครับผม คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ แต่ยังยังเรายังจะถือว่าเรายังรีวิวอยู่นะครับ เราจะเราจะรีวิวกัน สั้นๆนะครับผม
โอ้ย
นะครับผม
ไม่เป็นไรหรอก
Double kill.
เดี๋ยวยิงแต่หัวคนแล้วกันนะ
ทำไมเหมือนเจอเล่นกับบอทเลยอ่ะ
เป็นคนทั่วไปไง
อ๋อเออว่ะ ไม่ได้ดู
ครับผมเล่นแต่หัวให้ทุกคนดูนะครับ
โอ้ โอ้
ก็ผมก็เล่นถนัดอยู่นะครับคุณดู ครับมาดูกันว่ามาเลยกันเลยนะครับ มาดูกันดีกว่ามา มาดูว่าผมจะได้กี่หัวนะคนดูมา
แม่งไม่ตะกร้า
เรียกว่าสไนยิงหัวทั้งเกมแล้วกัน
ไม่ใช่เป็นตะกร้าตะกร้า
ไหนวะ
Triple kill.
เฮ้ยผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับคนดู มันมี ผมขอโทษ มันเสียจังหวะ เอาง่ายๆ โทษ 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 โทษที่อัดตัวนะครับ
ทำไมห้อง
โทษ โทษโทษ
พี่เมาเขาไม่เปิดไมค์อ่ะ
มือไปโดนตัวพอดี
ไม่แปลกๆตรงนี้ละเอียดตา
นี่ผมผมออกทำรีวิวชุดให้ทุกคนดูนะครับ มันเป็นเวลาวิ่งมันจะอย่างนี้ ขอชิวๆแล้วกันนะคนดูแต่วันนี้
มัน
Quadra kill.
วิคนเมื่อกี้คนนะคนดู
เข้าฤดูฝนแล้วเหรอวะ
บอทวิ่งไวมาก
ฝนตกทุกวันแม่
มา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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยคนดูมันเขาวิ่งอย่างนี้มันแปลกๆว่ะ
ฮะเออนอนกี่ทุ่มอยู่ก็พรุ่งนี้ก็ไปเรียนแหละ
Dominating.
อ๋อ
เอ้า โทษโทษโทษ มันไม่ล็อกเป้าอ่ะ คนดู
เล่นอยู่ เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้
ถ้าผมมีผมมีช็อตไฮไลท์นะครับคนดู แต่ว่าผมชอบแต่ว่าผมลงคลิป
ครับ
เฮ้ย
I see you.
เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้คนดูเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ข้างหลังผมมันเหมือนมันมีตัวละครอะไรอยู่ มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้ ตรงบนเขาคนดูเห็นปะคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ทุกคนคิดยังไงกับเสื้อผ้าตัวนี้นะครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปนี้ผมขอจากลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ